สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด พนักงานเฮ มิตซูบิชิ แจกโบนัสฉ่ำๆ ห้าจุดหนึ่ง เดือน เงินเดือนขึ้น แถมเงินอีก หนึ่งหมื่น พนักงานของบริษัท มิตซูบิชิ อิเล็กทริก ถึงกับหน้าชื่นตาบานหายเหนื่อยกันเลยทีเดียว สำหรับนโยบายแจกโบนัสให้กับพนักงานประจำปี สองห้าหกหก ออกมาในปีนี้ ซึ่งทางเพจสหภาพแรงงาน มิตซูบิชิ อิเล็กทริก ไทยออโต้พาร์ท ได้ออกแถลงการนโยบายการแจกโบนัสสำหรับพนักงานของ มิตซูบิชิ อิเล็กทริก เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยทางเพจแจ้งว่าสหภาพแรงงาน มิตซูบิชิ อิเล็กทริก ไทยออโต้พาร์ท เรียนสมาชิกทุกท่าน เรื่องสรุปผลปรึกษาหารือเพื่อปรับเปลี่ยนสภาพการจ้าง สหภาพแรงงานและบริษัทสามารถบรรลุข้อตกลง ข้อปรึกษาหารือเพื่อปรับเปลี่ยนสภาพการจ้างประจำปี สองห้าหกหก ด้วยมาตรา สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ พศสองห้าหนึ่งแปด ร่วมกัน เมื่อเวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาที กราบขอบพระคุณท่านประธานบริษัท และพี่ๆฝ่ายบริหารทุกท่าน ที่เล็งเห็นความเหน็ดเหนื่อยความทุ่มเทในการทำงานของพนักงานทุกๆคน ถึงแม้ว่าปีที่ผ่านมาผลประกอบการของเมตาจะลดลง เนื่องจากได้รับผลกระทบจากโควิด และสงครามรัสเซียและยูเครน แต่เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับพนักงานบริษัทยังรักษาเสถียรภาพการจ่ายโบนัสและค่าจ้าง รวมถึงสวัสดิการเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ และเพื่อให้พนักงานสามารถดำรงชีพได้ ภายใต้สถานการณ์ค่าครองชีพที่สูงขึ้น สุดท้ายสหภาพและบริษัทขอความร่วมมือสมาชิก และพนักงานทุกท่านร่วมกันพัฒนา และยกระดับคุณภาพผลิตภัณฑ์ของพวกเรา เพื่อให้สามารถที่จะแข่งขันในท้องตลาดได้ ภายใต้ความเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมยานยนต์ ที่ได้รับผลกระทบจากการมาของรถไฟฟ้า เราทุกคนจะต้องร่วมมือ ร่วมใจเพื่อนำพาเมตาให้สามารถยืนหยัดในทุกสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมยานยนต์ให้ได้ ส่วนน้องๆพนักงานรับเหมาค่าแรง ให้เราฟังประกาศจากทางบริษัทนะครับ One Meta One Team แฮชแท็กสหภาพแรงงานคือปากเสียงของคนงาน แฮชแท็กไม่มีสมาชิกไม่มีสหภาพแรงงาน ฝ่ายประชาสัมพันธ์สหภาพแรงงาน สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกหก ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline ดอท คอม ขอบคุณค่ะ